5 มิลนะครับที่เหมาะสำหรับการจะเก็บรอยต่อ
3-5 มิลครับ นี่ครับเล็บถือไป แป๊บนึงประมาณนี้เนียนเหมือนเดิม
นะ แล้วเตรียมร่อง
นึกว่าผนังนะครับอันนี้ ขนาดยกๆนะยกๆก็ยังไม่แตกนะ ครับ
ยังไงครับวันนี้
หลังจากเราทิ้งแผ่น SJ03 เอาไว้ ก็หน้าฝนแล้วนะครับตอนนี้
อ๋ออันนี้เรามีชื่อรหัสอะไรใช่ไหม
ใช่
อ๋อ SJ03
ตัวนี้เราทำดูกระป๋องกัน ทำไว้ตั้งแต่ ตอนก่อนปีใหม่เนาะ
โอ้ยธันวาได้อะ
ประมาณ4 เดือนได้แล้วมั้ง4 เดือนแล้วฮะ
เกือบ4 เดือน
ประมาณนั้นครับ ก็มาดูกันครับเป็นไงมั่งสภาพหลังจากทำทิ้งไว้
ดูหน่อยดูหน่อย
ยังไงครับ
ไหน
เนียนเลยไหม
ไหนรอยต่ออยู่ตรงไหนน่ะ
ไหลต่ออีกนี่ดูเทปที่ทิ้งไว้
โอ้โห
ทิ้งสัญลักษณ์ไว้
โอ้โห
ขอดูได้มีจิ้งจกอยู่ข้างใต้วะ
เฮ้ย มันจะอยู่ได้ไง
คุณเลมานี่ครับตากล้องครับไปดูข้างๆฮะ
ตากล้อง ตามไปเลย
ดูนะฮะ แผ่นที่เรายึดเอาไว้ครับ
นะมันมีที่ไหนเขาทำอย่างนี้
งอมาก งอมาก แผ่นงอมากนะฮะ
แผ่นโกงขนาดนี้ยังไม่เห็นรอยแตกนะ
แต่ว่ายังไม่มีรอยแตกนะครับให้เห็นนะฮะ
โอ้โห
ก็แปลว่าปูนมันยึดระหว่างรอยต่อได้ดีไง
อ๋อ
แผ่นมันเหมือนเป็นเนื้อเดียวกันไปแล้วอ่ะ
มันมีสาเหตุไหมทำไมแผ่นมันโก่งขนาดนี้นะ
ก็คุณไม่ยิงตรงนี้ไงครับ คุณไม่ยิงน็อตตรงนี้ไงฮะ
<laughs> ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมหมายถึงช่างที่เขา
นี่ไงน็อต
มาทำ
ตะปูที่คุณยึดไว้เนี่ยโอ้โห
อ๋อคือช่างเขายึดไม่ดี
หลวมเหลือเกิน
ช่างเขายึดไว้ไม่ดี
ยึดไม่ดีไม่แน่น
แต่เราก็เก็บอะไรต่อให้ได้
โอเคครับคุณเลตากล้องครับซูมเข้ามาดูแล้วกันไล่ลงมา โอ้โหคุณนี่ชนเลย
คุณอย่าคึกขนาดนั้นแล้วก็
ครับผม ก็เรียบร้อยนะฮะ ทดสอบดูแล้วนะครับว่าทิ้งเอาไว้ก็ไม่มีปัญหานะครับผม ก็โอเคคลิปนี้จบแค่นี้ฮะ มารีวิว สวัสดีครับ